สวัสดีชาวราศีเมษ สวัสดีชาวลัคนาเมษ สวัสดีพี่น้องประชาชน ไม่ว่าอยู่เมืองไทยหรืออยู่เมืองนอกที่เดินผ่านไปผ่านมาบนแพลตฟอร์ม YouTube แล้วก็เผอิญมาเจอดิฉันอลิสา เศษฐคำค่ะ ราศีเมษเป็นราศีของผู้นำ ราศีสูงสุดในบรรดา 12 ราศี ราศีเมษอยู่สูงสุด สูงสุดกว่าเพื่อนเลย มี มือปืนซ้ายขวา ดังนั้นคนที่เป็นราศีเมษไม่ว่าจะเป็นราศีเมษหรือผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาเมษ ย่อมมี ความเป็นผู้นำ จะได้มากจะได้น้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคล จะนำเรื่องอะไร นำตัวเองไหมหรือนำประชาชนก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลนะคะ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารซึ่ง เป็นดาวประจำตัวท่าน แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะ เข้าบ้านตนเองที่ราศีพิจิก 26 ตุลาคม จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ธรรมชาติของดาวอังคาร คือดาวอุบัติเหตุเพศภัย เมื่อเข้าสู่เรือนภพที่ 8 อุบัติเหตุเพศภัยบางสิ่งบางอย่างหลบมุมไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะปราศจากเพศภัยอันตรายใดๆ เพราะพื้นดวงส่วนบุคคลมันมีดาวขยุ้มขยิบมันอยู่ตามมุมต่างๆ มันอาจจะปะกันแล้วเกิดอุบัติเหตุก็ได้ มันพูดไม่ได้ค่ะ มันพูดไม่ได้ในเบื้องลึกส่วนบุคคล ดิฉันทำนายตามการโคจรของดวงดาวโดยทั่วไปค่ะ ไม่ได้เอาดาวของท่านมาทำนายใดๆทั้งสิ้น ในเมื่อดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเข้าสู่เรือนภพมรณะ ก็หมายความว่า หนึ่งบางคนปิดตัว บางคนมุบมิบมุบมิบทำอะไรโดยไม่เปิดเผย บางคน อยู่กับ บางคนกลับไปบ้านพ่อบ้านแม่ บ้านเกิด ไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพี่น้องเยี่ยมอะไรด้วยเหตุอะไร หรืออาจจะไปงานศพก็อาจจะเป็นไปได้ ไม่ได้แช่งนะคะ ยอมรับความจริงเถอะ คนเราต้องตาย บางคนจะเดินทางไกลต่างประเทศ บางคนอาจจะได้เป็นผู้จัดการมรดก นะคะ บางคนไปคลุกคลุกคลักคลักอยู่กับการหาเงินหาทอง อีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าใครมีคู่ครอง คู่ครองของท่านก็อยู่ในข่ายรวย ทำมาหากินได้ค่อนข้างจะคล่อง นะคะ แต่ ได้เงินมาแล้วจะจ่ายออกแค่ไหน ขึ้นอยู่กับพื้นดวงส่วนบุคคลอีกทีนึงนะคะ ฟังนะคะ ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคลอีกทีนึงนะคะ ในเมื่อดาวอังคารซึ่งเข้าสู่เรือนภพมรณะเนี่ยค่ะ เหมือนที่บอกนั่นแหละ เดินทางมั่งแหละ คลุกคลัก กับการเงินการทองมั่งแหละ เป็นผู้จัดการมรดกมั่งแหละ ต้องกลับไป เยี่ยมญาติมั่งแหละ หรือ พ่อแม่พี่น้องมีอะไรทำให้เราต้องไปติดต่อสื่อสารไหมนะคะ ดาวอังคาร ยังหมายถึงเจ้าเรือนภพมรณะ มรณะเหมือนที่บอกว่ามันคือเงินด้านดีนะคะ คือเงินอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มันคือการ จบปัญหาบางสิ่งบางอย่าง แต่การได้เงิน แต่การจบปัญหา แต่การเดินทางไกลของท่านนั้น ธรรมชาติของดาวอังคาร มันคือความคึกคักคึกคืน ถ้าอยากได้งาน ถ้าอยากได้เงิน ท่านต้องลงมือลุย นั่งกินนอนกิน หมอดูทำนายว่าฉันจะรวยนั่งกินนอนกินเฉยๆ นั่งรอให้เงินเข้ามา ไม่ได้ ถ้าบอกว่าอยู่ในข่ายมีเกณฑ์จัดการมรดกบางสิ่งบางอย่างอยู่ ดาวอังคารนะคะ ไม่ใช่ดาวเรียบร้อยที่คนจะ ยอมรับ มันจะต้องมีการถกการเถียงการลุยการสู้ การที่ต้อง เอะอะ การที่ต้อง เหนื่อยนะ ต้องเหนื่อยกว่าจะได้มานะคะ ธรรมชาติด้านลบของดาวอังคารน่ะ มันคือความมุทะลุ แล้วที่สำคัญ อังคารเนี่ยค่ะ ยังโดนดาวคู่นี้เล็งอีก มฤตยูกับเกตไม่มีแสงไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีรูปร่างเล็งเข้ามายังดาวอังคาร ทำให้ตัวของท่านนะคะ รู้สึกฮึกเหิม ผิดปกติ หรือบางคนที่เกี่ยวกับการเงินการทองมันจะต้องเป็นเงินก้อนใหญ่ ดาวคู่นี้ เป็นดาวที่ เหมือนที่เคยได้ยินมาของเก่าของแก่ของโบราณ ถ้าบางคนเดินทางไกล อาจจะไปสถานที่ที่เกี่ยวกับของเก่าของแก่ปราสาทราชวัง ไปวัดที่ทำพิธีปลุกเสกอะไรไหม อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครบอกว่าโอ้ เงาเงาจังเลยช่วงนี้อยากจะเข้าพิธีปลุกเสกก็ลองหาวัดแถวๆบ้านว่ามีวัดไหนที่ปลุกเสกหรือท่านมีเงินมีทองเดินทางก็ไป ทำบุญ ร่วมกับวัดที่ทำพิธีท่านจะรู้สึกคึกคักฮึกเหิมในระดับที่สูงมากแล้ว นอกจากดาวอังคารนะคะตัวของท่านเองเนี่ยค่ะถูกปลุกด้วยดาวเกตกับดาวมฤตยูนะคะ ยังถูกทำมุมด้วยดาวพฤหัสบดี นะคะยังถูกทำมุมด้วยดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวพฤหัสบดีตอนนี้สถิตเรือนภพที่4เป็นปทุมเกณฑ์ก็คือเกณฑ์หอม ดวงหอมสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษ ส่งผลให้ ดาวคู่เนี้ยนะคะนอกจากคู่นี้ที่มันทำให้พลังอังคารฮึกเหิมเต็มที่ละดาวพฤหัสบดียังทำมุมในเรื่องของสติปัญญา ในเรื่องของ พฤหัสบดีกับอังคารมันเป็นคู่เดินทางไกล มันเป็นคู่ทุกขลาภ ท่านเป็นคู่แห่งความฉลาดหลักแหลม ถามว่ามันจะออกหัวออกก้อย ในเดือนพฤศจิกายนดาวศุกร์เข้ามา ทำมุมเล็งลัคนาท่านธรรมชาติของดาวศุกร์ท่านก็เป็นดาวดีแล้วเป็นเจ้าเรือนปัตตนิดังนั้น ถ้าบอกว่ามันจะมีเกณฑ์โชคดีมากไหมโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนตอบเลยว่ามันจะมีเฮง มันจะมีเฮง นะคะแต่จะเฮงเรื่องอะไรขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาส่วนบุคคล เพราะว่าดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่านเข้าสู่เรือนภพมรณะเหมือนที่บอกนั่นแหละเรือนภพที่8มันมีด้านร้ายกับด้านดี นะคะด้านดีก็คือเงินเงินทองทองนะคะหรือแม้แต่คู่ผัวตัวเมียของเราร่ำรวยมั่งคั่ง แล้วดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวคู่ผัวตัวเมียของเราอะค่ะเข้าบ้านตนเองในเดือนพฤศจิกายนก็หมายความว่าใครตอนนี้ที่กำลังปวดหัวในเรื่องของคู่ผัวตัวเมียอยู่นะคะก็ลองดูว่าหลังวันที่26ตุลาคมมันจะมีเกณฑ์พลิกบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือไม่เกณฑ์ร่ำรวยเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างหรือไม่หรือแม้แต่ เขาได้การได้งานหรือเปล่า อันนี้สำหรับคนมีคู่ผัวตัวเมียนะคะสำหรับคนที่เป็นคนโสดล่ะ คนที่เป็นคนโสดในเมื่อดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนภพที่4อยู่ถ้าบอกว่าจะเจอใครสักคนหนึ่งแล้วก็สร้าง <coughs> ครอบสร้างครัวก็เดี๋ยวรอเดือนพฤศจิกายนนะคะว่าจะมีเฮงหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมดิฉันไม่ได้เอาทำนาย <laughs> ไม่ได้ทำนายดวงชะตาส่วนบุคคลของคุณนะดิฉันทำนายแค่ภาพรวม นะคะแล้ว การที่ ดาวราหูกับดาวเสาร์เข้าสู่เรือนภพที่11อย่าลืมว่าตอนนี้ค่ะ โชคบางสิ่งบางอย่างก็กำลังจะส่งผลให้คุณอยู่ เดือน เนี่ย ดังนั้น ในเดือน พฤศจิกายนถือว่ามันจะมีเฮงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษ รออะไรอยู่ล่ะคะรอไปต่างประเทศเหรอหรือว่ารอเงินเหรอหรือว่ารอส่วนแบ่งอะไรหรือว่ารอมรดกอะไรหรือ รอทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างไหมหรือรอหน้าที่การงาน คนเกิดวันอาทิตย์นะคะคนเกิดวันอาทิตย์ชื่อเสียงบารมีจะขจรกระจายไกล หรือชื่อเสียงอำนาจตำแหน่งงานของท่านจะนำมาซึ่งผลรายได้ คนเกิดวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์ ก็เรียกว่าขลุกอยู่ เป็นสายหมกเม็ดเอาอย่างนี้ละกันคนวันจันทร์ ถ้าท่านจะตั้งหน้าตั้งตาหาเงินหาทองบางสิ่งบางอย่างอยู่ก็ขอให้ท่านโฟกัสไปตรงนั้นนะคะเพราะว่าช่วงนี้ ถามว่าสุขภาพของท่านเป็นยังไงท่านก็มีหน้าที่จัดการบางสิ่งบางอย่าง ถ้าจะเป็นผู้จัดการมรดกหนึ่งในนั้นคือคนเกิดวันจันทร์คือคนเกิดวันจันทร์ นะคะหรือถ้าตลาดหวยตลาดหุ้นตลาดทองก็มีโอกาสที่จะเกิดโชคดีนะคะในเดือนโดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนคนเกิดวันอังคาร ตัวคุณเองก็อาจจะห่างเหินกับคนในครอบครัว หรือใครที่มีผัวมีเมียจะต้องเดินทางต่างถิ่น ถ้าเขาจะไปจากเราก็ให้เข้าไปนะคะ เพราะว่ามันมีธุระปะปังที่จะต้องห่างกันอยู่ในช่วงระยะเวลา แล้วก็ ดูแลคนในครอบครัว คนในสายเลือดเราด้วยสำหรับคนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันพุธกลางวัน พุธกลางวันเนี่ยค่ะ ดาวอังคารท่านทักษะเดิมก็คือทักษะกาลกินีคือความผันแปร ความเปลี่ยนแปลงและความไม่ดี ดังนั้น ถ้าบอกว่าความไม่ดี มันหมดไปไหม มองด้านบวก มองด้านบวก ก็คงจะหมดไป แต่ว่ามันเป็นทุกขลาภอะค่ะ มันเป็นทุกขลาภ คำว่าทุกขลาภคืออาจจะสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก่อนไหม แล้วก็ได้ลาภกลับมา บางคนถ้าได้บางสิ่งบางอย่างมาแล้ว ก็ขอให้ระมัดระวังการใช้ชีวิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะต้องแลกออกไป คนเกิดวันพฤหัสบดี งานจะสุมหัว งานจะสุมหัว หรือบางคนที่ ไม่มีโอทีสมมติ ไม่มีโอทีแล้วจะมีโอทีเงินก็จะมากขึ้น มองในด้านดีนะคะ คนเกิดวันศุกร์คนเกิดวันศุกร์นี้การเงินการทองเป็นกอบเป็นกำ ใครที่รอเงินปันผลเงินส่วนแบ่งเงินมรดกหรือเงินบำเหน็จบำนาญเงินอะไรก็แล้วแต่คนเกิดวันศุกร์เป็นต่อเพื่อน การเงินการทองมาอู้ฟู่เลย คนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ มันมีสองส่วนก็คือชื่อเสียกับชื่อเสียง ต่างกันที่งองู ถ้าพื้นดวงไม่ดีก็ระวังชื่อเสียนะคะ ชื่อเสีย ช่วงนี้ก็ เพลาๆการใช้ชีวิตลงหน่อย ส่วนชื่อเสียงนะคะ ท่านอาจจะมีชื่อเสียงบารมีที่โดดเด่น โด่งดัง กว้างไกล <laughs> กว้างไกล กว้างไกลในระดับหนึ่งนะคะ หรืออาจจะมีชื่อเสียงอยู่ในที่ต่างถิ่นต่างแดน คนเกิดวันพุธราหู พุธราหูขายที่ขายทางขายบ้านขายรถขายทรัพย์ขายสินขายบางสิ่งบางอย่างนะคะ หนึ่ง นอกจากวันจันทร์มีโอกาสเป็นผู้จัดการมรดกแล้วคนอีกคนหนึ่งก็คือคนเกิดวันพุธกลางคืน ถ้าจะมีเรื่องจัดการมรดกพกพันถ้าจะมีเงิน ถ้าจะมีเรื่องเกี่ยวกับเงินปันผลเงินส่วนแบ่งนะคะ เหล่านี้แต่ถ้ามองในด้านร้าย ทรัพย์สินสมบัติ บางส่วนอาจจะถูกขายออกไป แล้วก็ได้เงินมา ถ้าใครรอขายที่ขายทางขายบ้านขายรถขายลูกขายผัวขายเมียอยู่ <laughs> รอหลังวันที่ 26 ตุลาคม 2568 จนถึงวันที่ 5 ธันวาคม 2568 นะคะ 45 วัน 45 วัน ก็ไม่รู้ว่าใครจะออกหัวออกก้อย แต่ขอให้ออกหัวนะคะ มีแต่ความสุขแล้วก็ มั่งคั่งสมใจตามที่ท่านปรารถนา